นับย้อนกลับไปจากสมัยที่พระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นพระเจ้ามหาสุทัศนะ พระโพธิสัตว์เกิดเป็นคหบดีผู้มั่งคั่ง วันหนึ่งมีกิจที่จะต้องเข้าไปในป่าลึก ได้พบพระเถระรูปหนึ่งนั่งบำเพ็ญสมณธรรมอยู่ใต้โคนไม้ เกิดความเลื่อมใสศรัทธาอยากจะสร้างบรรณศาลาถวายให้เป็นที่อยู่ จึงละจากงานของตนก่อน ตัดไม้ในป่าสร้างบรรณศาลาหลังหนึ่ง ประกอบด้วยประตู หน้าต่าง เครื่องมุงบัง พร้อมด้วยเครื่องปูลาดที่ทำด้วยไม้ พอเป็นที่อยู่อาศัยอย่างปลอดภัย สมควรแก่สมณะ แต่สงสัยในใจว่าพระสมณะจะพอใจในบรรณศาลาหลังนี้หรือไม่หนอ จึงนั่งรออยู่ณที่ส่วนข้างหนึ่ง พระเถระเมื่อกลับมาจากหมู่บ้านจึงได้เข้าไปในบรรณศาลา นั่งบนที่ปูลาดในบรรณศาลา พระโพธิสัตว์นึกดีใจจึงเข้าไปนมัสการแล้วถามว่า พระคุณเจ้าบรรณศาลานี้เป็นที่ผาสุกสำหรับพระคุณเจ้าดีอยู่หรือ เป็นที่ผาสุกสมควรแก่สมณะ พระเถระตอบ พระคุณเจ้าจะอยู่ที่นี่หรือ พระโพธิสัตว์ถาม ถูกละอุบาสก อาตมาจะอยู่ที่บรรณศาลาแห่งนี้แหละ พระโพธิสัตว์เกิดความปิติในใจ อาราธนาให้พระเถระรับปฏิญา ว่าจะมาบิณฑบาตในเรือนของตนเป็นประจำ หลังจากพระเถระรับอาราธนาแล้ว จึงจัดการตกแต่งบริเวณบรรณศาลาให้เป็นที่น่ารื่นรมย์ มีเครื่องใช้ครบถ้วน จึงปูเสื่อลำแพนเต็มบรรณศาลา ตั้งเตียงต่างแท่นพิง และไม้เช็ดเท้าไว้ในที่ที่เหมาะสม ขุดสระโบกขรณี เกลี่ยทรายทำที่จงกรม ล้อมรั้วเพื่อป้องกันอันตราย และปลูกต้นตาลไว้ตามแนวรั้ว เป็นที่น่ารื่นรมยิ่งนัก นอกจากนั้นยังจัดหาเครื่องบริขารที่จำเป็น เช่นจีวร บาตร หม้อกรองน้ำ ตลอดจนเครื่องนวกรรมที่จำเป็นสำหรับสมณะอย่างครบถ้วน กล่าวได้ว่าสิ่งที่จำเป็นแก่พระภิกษุ พระโพธิสัตว์ได้จัดถวายจนครบถ้วนทั้งหมดไม่มีสิ่งใดขาดเหลือเลย แม้พระโพธิสัตว์เองก็รักษาศีลห้าและศีลอุโบสถเป็นประจำ บำรุงพระเถระตลอดชีวิต พระเถระได้อยู่เป็นสัปปายะ บำเพ็ญสมณธรรมจนบรรลุพระอรหันต์และปรินิพพานณที่นั้นเอง แม้พระโพธิสัตว์ก็ได้ทำบุญตลอดชีวิตและบังเกิดในเทวโลก จุติจากเทวโลกลงมาเกิดในโลกมนุษย์ในราชธานีกุสาวดี เป็นพระเจ้าจักรพรรดิพระนามว่าพระมหาสุทัศนราชา ด้วยอำนาจบุญที่ได้ถวายทานเป็นอันมาก รัตนเจ็ดประการอันเป็นผลของทานที่ได้ถวาย ที่อยู่อาหารและสมณบริขาร แด่พระเถระผู้เป็นอรหันต์ เป็นทักขิไณยบุคคลผู้บริสุทธิ์ นับได้ว่าบุญกุศลดังกล่าวเกิดแต่ผลแห่งทานที่ได้ถวายแก่ทักขิไณยบุคคลผู้บริสุทธิ์นั่นเอง ตำนานเล่าว่าจากผลแห่งทานที่ได้บำเพ็ญแด่พระอรหันต์บันดาลให้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิผู้มั่งคั่ง มีเมืองกุสาวดีเป็นราชธานี มีธรรมปราสาทและเรือนยอดเป็นต้น เกิดด้วยอานิสงส์แห่งการสร้างบรรณศาลาถวาย มีบัลลังก์ ช้าง ม้า และรถมากมาย เกิดแต่อานิสงส์ที่ได้ถวายเตียงตัง มีแก้วมณีมากมาย เกิดด้วยอานิสงส์ถวายประทีปแด่พระเถระ มีสระโบกขรณี เกิดแต่อานิสงส์สร้างสระโบกขรณีถวาย มีสตรี บุรุษ คฤหบดีมากมาย เกิดด้วยอานิสงส์ถวายเครื่องบริขารอันสมควรแก่สมณะ นับเป็นจักรพรรดิผู้สมบูรณ์ด้วยทรัพย์สฤงคารมหาศาลพระองค์หนึ่ง พระโพธิสัตว์ทรงมีพระอัธยาศัยในการบริจาคทานมาตั้งแต่อดีตชาติ เมื่อได้ครองราชย์เป็นพระเจ้าจักรพรรดิทรงปกครองแผ่นดินโดยธรรม ทรงตั้งโรงทานไว้ตามจุดต่างๆทั่วพระนคร ให้ตีกลองเป่าประกาศวันละสามครั้งว่า ผู้ใดปรารถนาสิ่งใดจงมารับเอาสิ่งนั้นจากโรงทานที่ใกล้ที่สุดในวันและเวลานั้นๆ ท่านเล่าไว้ในตำนานโดยสรุปว่า พระมหาบุรุษทรงทำชมพูทวีปทั้งสิ้นให้มีความสุขสมบูรณ์ สนุกสนานรื่นเริง ยังมหาทานให้เป็นไปตลอดอายุ ด้วยประการฉะนี้ พระมหาสัตว์ยังมหาทานให้เป็นไปด้วยพรรณนามาโดยย่อมาโดยตลอด ในอวสานกาลก่อนสวรรคต เสด็จขึ้นสู่ธรรมปราสาทอันเกิดด้วยบุญญาธิการ ทรงทำลายกามวิตกเป็นต้น ประทับในเรือนยอดหมู่ใหญ่นั้นเอง ประทับนั่งบำเพ็ญสมณภาวนา ยังฌานและอภิญญาให้เกิด ประทานโอวาทแก่นางสนมกำนัน มีนางสุภัททาเทวีเป็นประธาน พร้อมมุขอำมาตย์ข้าราชบริพารที่นั่งเข้าเฝ้ามรณะสมัย ด้วยพระคาถาว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ มีเกิดขึ้นและมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา สังขารทั้งหลายครั้นเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป การเข้าไปสงบสังขารเหล่านั้นเป็นสุข เมื่อสิ้นพระชนมายุได้เสด็จสู่พรหมโลกด้วยประการฉะนี้